สุดหล่อที่เธอเหลียวคงไม่เสียวเท่าผมหรอก
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Identity V อีกแล้ว และในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า Jack the Ripper ใน skin แกรี่นั่นเอง ถ้าอยากรู้ว่าสุดหล่อของเราจะเฟี้ยวขนาดไหนไปดู gameplay กันเลย โหลดเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยกับโรงพยาบาลพระหฤทัย และตอนนี้เนี่ยเราเกิดตรงเอ่อข้างพระแม่นะเราจะเดินฝั่งโน้นไหม คือ skin นี้บอกเลยว่าเซลมากคือหล่อสุดๆไปเลยนะครับ เอ้ยตรงนั้นมีคน ตรงนั้นคือใคร เผยตัวตนออกมา โดน ได้ยังไงไม่รู้ เออ ไวไปปะวะ ไวเกิน ไวเกินปะ เนี่ย อุ้มเลยสุดสวย นั่งรอ ดูซิใครจะมาช่วย เป็นคนไหน นางฉี่หรือเปล่า โดนฟาดยับเลยไหมเนี่ย ยิ่ง เออเออเกอเกอกากาอยู่ ตัวอะไร อ๋อ เป็นกีตา เป็นกีตามานะ หมอก ไม่โดน หมอกวืด หมอกวืด ไม่โดนอีก ตีธรรมดาก็ได้วะ ช่วยกันละ หมอกเซล ไม่โดน อืม เอ้ย ไม่โดน โอ้ยไม่โดน โอ้ยโดนแล้ว ก็จะตีโดน ไปนั่ง ไปนั่ง ที่เดิมเลยที่เดิม ใครจะมา ใครต้องฉี่มาแล้วแหละ คิดว่า น่าจะมาแล้ว อยู่ไหนอะโหฝั่งไหนวะ อ๋อนู่น ว้าไม่โดนอีกแล้ว ถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวโดนฟาด แค่นี้ยังไม่โดนเลยเอ้ยไม่โดน เออโดน โอ๊ย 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 โอ๊ยช่วยด้วยครับผมโดนบูลลี่ แพทกลับมา เออโอ๊ย มันตาบูลลี่ผมไม่หยุดเลยเนี่ย ไม่นะเราจะตีโดนปะ ระดับเรา โอ๊ย ไม่โดน ไม่โดน โอ๊ย แจ็คที่กากที่สุดคือฉัน ลงไปก่อนเลยมึงอะ แจ็คที่กากที่สุดคือฉันอะ ตี โอ๊ยไม่ถึง หมอกเสียวไม่โดน หมอกเออโดน โอ๊ย แจ็คเขาเล่นกันยังไงอยู่วะเนี่ย นี่ นางลูก้า ไม่โดน โอ้โห อีกนิดนึงถูหลังแล้วไม่โดน ต้องมาช็อตแน่เลย เอาเอาอีพวกนี้ให้ล้มก่อนไหม โอ้ย ทั้งหน้าทั้งหลัง คุณไม่รู้จะเอาใครก่อนเลย โอ้ โอ้ย แม่งเอ๋ย ยังไงสิ ช่วยด้วย โดนบูลลี่ ไม่โดน ฉันโดนบูลลี่ช่วยด้วย
หมอ
ช่วยด้วยฉันโดนบูลลี่ โดนบูลลี่
หมอ กูยอมแล้ว
มันซอก
กูยอมมึงแล้วหมอ
มันซอกฉันแล้วเจ้าจะบูลลี่ฉัน ไม่นะ ไม่ละคือ ฉันสงสัยว่า ทำไมกูไม่กดสลับ skill จากดวงตาเป็นตัวทอง กูเชื่อว่าทุกคนก็สงสัยเหมือนกู เพราะเออ ก็ ก็งง โอ๊ย แม่ง เอาอีนี่ก่อน โอ้ย แม่งเอ้ย อะไรไปหมด โอ้ย ช่วยด้วย โดนบูลลี่ ไม่นะ เออฮือ หมอกเสียวยังมองไม่โดนเลย โอ้ย ไม่โดน เออ ลูก้าหยุด แม่ง ลูก้า เออ เออ โดน แม่ง บูลลี่กูดีนัก นอนไปก่อนมึง โดน แต่อีกทีนึงเนี่ยจะโดนไหม ไม่โดน วืดมาก เออ เออ แม่งเอ้ย อีกทีเดียวเนี่ย โดนเถอะ โอ้ย โดนเถอะ ไม่โดน ไม่โดนใครเลย เออ โอ้ยไม้ยังไม่หมดอีกหรอวะ บูลลี่ โอ้ยช่วยด้วยครับ ผมโดน บูลลี่โดยคนสี่คน หมอกเสียวอีกทีเดียวมึงล้มแน่แพท นี่ หยุด บอกให้มึงหยุด เอ้ย กว่าจะล้ม กว่าจะตาย กว่าจะ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย นั่งไปก่อน แพท ตายแล้ว ไปสู่สุคติ ไปสู่ภพภูมิที่ดี นั่งไป บินไปซะ ตอนตรงนู้นน่ะ โอ้โห อะไรก็ไม่รู้น่ะ ฉี่ไม้หมดยังวะ ยังมีอยู่อีกเหรอ มือน่ะ เออ ไม่รอดหรอก กูตีดัก ไปนั่ง ไปนั่ง โอ้ยแม่งดิ้น ดิ้นอะไร ขนาดนี้ โอ้ย เดินยากด้วย นั่ง ลองปิปเปอร์กัน อืม อืม มันจะมาจากตรงไหนอะ ตรงนี้มีรอยเท้าปะ เหมือนเห็นแวบๆ วางกัน ตรงนี้มีหลุม วางไว้ตรงนี้กัน เฮ้ย มันอะไรอ่ะ มันมอบแล้ว ลูก้าบอกไม่เล่นแล้ว ปล่อยลูก้าไว้ไหม ปล่อยลูก้าไว้กัน ไปตามกีตากัน อยู่ไหนกีตาเผยตัวตนออกมาเดี๋ยวนี้ แกไม่รอดแน่ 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 เออ วืด โอ้ย จะวนตรงนี้จริงๆเหรอวะ จะวนจริงเหรอ แกจะวนกับฉันตรงนี้เหรอ โอ้ย โอ้ยนอ กูเบื่อ เล็งสิ ไหนวะ ไม่โดน โดน เออ เอ้ย ไปไหนละ อือหือ ช่วยด้วย โดนบูลลี่โดยคนสี่คน โดนไหม ไม่โดน ตีแมลงกัน ไม่ต้องเล่นแมลงอะแต่ตานี้มันต้องโดนแล้วไหม โดนเถอะ ไม่โดน ก็ยังไม่โดน ควรเลิกเล่นฮันแล้วไปเล่นอย่างอื่นไหมเนี่ย ไหนวะ โอ้ยอย่าหนีเถอะ ขอร้อง ไม่โดน ไม่โดน โดน ในที่สุด ในที่สุด มันก็ล้มสักที หลังจากที่เล่นวิ่งไล่จับกันมาตั้งนาน ลูก้า ปล่อยลูก้าดีกว่า เราไป อ้าว กูกะว่าจะปล่อย